ครับท่านผู้ชม วันนี้นักข่าวบ้านนอกพา เพื่อนๆมาที่บริเวณ ริมสะพานชลมารควิถีนะครับ วันนี้ก็พามาดูนะครับอีกหนึ่งอาชีพนะครับ คืออาชีพแม่ค้าพ่อค้านะครับ บริเวณนะครับสะพานชลมารควิถีนะครับท่านผู้ชมนะครับ หลังจากที่เทศกิจ เขาไม่ให้ขายตรงนู้นนะครับ ก็ทางแม่ค้าก็จะมาทางนี้นะครับ แล้วก็ นะครับก็จะมาอยู่ตรงนี้ซึ่ง นะครับตรงนู้นนะครับทางเทศกิจเขาจะไม่ให้ขายนะครับ แล้วก็ทางแม่ค้าก็จะมาเข้ามาอยู่ตรงนี้นะครับเขาเรียกว่า ริมถนนฝั่งอันนี้นะครับ ก็ เนี่ยครับ โอ้มีตำส้มด้วย นะครับ นี่ก็คือหลังจากที่ปกติก็จะขายอยู่ตรงนู้นวันนี้ก็ แล้วก็จะขายตรงนี้จนกว่ารถวอมันจะไปใช่ไหม โอ้เดี๋ยวรอคิวน้ำส้มไม่ไหวนะครับเดี๋ยวเรามาทางนี้ต่อโอ้อันนี้จะเป็นร้านของดอง นะครับ นี่ก็อันนี้จะเป็น หลังจากที่เราออกจากป่ามาวันนี้ครับ เป็นรบกับไอ้แมวพม่ามาแล้วก็ทีนี้มารบกับคนไทยบ้างแล้วครับ อันนี้ก็ โอ้อันนี้บาร์บีคิว นะครับโอ้ยังหนุ่มๆอยู่ในพ่อค้าเนี่ยนะครับ นี่อร่อยไหม
ต้องลองครับ
เหรอแม่งไหนคนจ่ายตังค์อยู่ไหน <laughs> เดี๋ยวให้น้องก็ซื้อก่อน
อ๋อรอครับรอสั่งแล้วครับ
เหรอโอ้อันนี้มาจากไหนกันนี่พอดีเป็นผู้สื่อข่าว
อ๋อสมุทรปราการครับ
นี่ก็สมุทรปราการเพิ่งมาเมื่อเย็นเนี่ย หนาวหนาวไหมที่หนาวกว่าทางนู้นนะเพราะเราอยู่ทางนู้นไม่ค่อยหนาว นะครับ นี่ก็คือวิถีชีวิตของพ่อค้าแม่ค้าที่อยู่บริเวณสะพานชลมารควิถีนะครับ ที่ปกติแล้วนะครับ ก็จะขายกันอยู่ตรงนู้นแต่ว่า นะครับ แต่ว่าผมว่าดูงี้ก็จะเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งนะแต่ว่าเนื่องจากว่าสาเหตุที่คนทางนู้นไม่ค่อยเข้ามาเนี่ย เพราะเนื่องจากว่ามันจะมีรถยนต์น่ะวิ่งอยู่ตลอดเวลาทำให้คนที่อยู่ฝั่งนู้นนะครับ ก็จะเดินมาซื้อฝั่งเนี้ยไม่ค่อยถนัด แต่ทีนี้ว่า หากไม่มีร้านค้าเรานี้เหล่านี้นะครับ เราก็คือคนที่มาเที่ยวเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นคนต่างพื้นที่นะครับ มันทำให้ หาของกินลำบากบางครั้งเราไม่รู้ ทางอ่ะมันเหมือนผมมาครั้งแรกนะครับ ก็จะ นู่น ขับออกรถออกไปฝั่งขนู้นนะครับ ไปหลงอยู่ในตัวเมืองชลบุรีนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น สีสันอย่างหนึ่งผมว่าหากมีการจัดระเบียบนะครับ ให้ขายเป็นหมวดเป็นหมู่เนี่ย ผมว่าที่ นะครับที่นี่น่าจะเป็น จุด ขายของแล้วก็จุดซื้อของได้ดีเลยนะครับ เนี่ย โอ้วันนี้กุ้งเต้นไม่ได้นอน นะครับกุ้งเต้นเลียบชายทะเลเต้นทั้งคืนนะครับ อันนี้ก็จะนู่นไปถึงนู่นเลยนะครับนู่น นู่นนะครับ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นลาบหมูก็จะมีขายประมาณนี้อันนู้นจะเรียกว่าปลาหมึกช็อตนะครับอันนี้ก็จะเป็น ก็จะมีของขายของกินทั่วๆไปที่แบบหาซื้อกันได้ง่ายๆนะครับเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราไปร้านนี้ไปฝั่งนู้นบ้างนะ วันนี้หนาวนะครับวันนี้เดินทางมาจากสมุทรปราการนะครับที่นู่นไม่หนาวผมแก้ผ้านอนเลยจะมาที่นี่หนาวจนแบบ อยู่ต้องคลุมหัวเลยนะครับวันนี้นะครับบรรยากาศที่จังหวัดชลบุรีวันนี้นะครับก็ค่อนข้างจะหนาวนิดนึงนะครับก็ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้บ้างนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูสาวๆฝั่งนี้บ้างโอ้รถไอติมก็มีนะครับไอติมก็มีตำส้มก็มีขายอุ้ยแม่ค้าขายตำส้มสวยแท้ อร่อยไหมร้านเนี้ยนุช ซื้อตำส้มไปกินบ้างดีดูมันนี่ตากล้อง นะครับพอดีว่าแม่ค้าต้องย้ายมาชั่วคราวนะครับเพราะเทศกิจเขาไล่ นะครับนู่น นะครับเพราะเศรษฐกิจก็ยังเปิดไฟอยู่นู่นอ่ะโอ้ยเอาเวลาเปิดไฟตรงนั้นมานะครับมาเก็บ เอาตั๋วเก็บเทศบาลนี่ยังจะดีกว่าอีก นะครับนี่ก็คือบรรยากาศที่นะครับถนนนะครับชลมารควิถีเลียบชายทะเลจังหวัดชลบุรีนะครับบ้านนอกลงพื้นที่มานะครับมาเยี่ยมเยียนพ่อค้าแม่ค้าที่นี่นะครับเนี่ยนู่นนะครับถ้าไม่มีบรรยากาศตรงนี้ก็ต้องหาของกินยากนะครับ